สวัสดีครับ BasketBros ครับ
ครับ พี่รักเจ้าเก่าครับ
Max ครับ
หลังกล้องเราคือ
ต้นกีมายาครับ
ครับผม
โอเค วันนี้นะครับตามสัญญาหลังจากที่เรา unboxing ไปแล้วเนาะแล้วเราก็ได้ไปใส่ test กันมาเต็มที่แล้วนะครับ
โอ้ บอกว่าใส่สนุกมากต้องยอมรับเลยนะฮะ
ใช่ วันนี้เราก็จะ performance review เจ้านี่นะครับ KD12 ก่อนอื่นนะครับ
ครับ ครับ
เราต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวเนี้ย เราก็ใส่มาประมาณอย่าง ผมเนี่ยใส่ 3 ครั้งนะครับ
อืม อืม
พี่รักกี่ครั้ง
สองครั้ง
โอเค สาเหตุที่เราต้องรีบเอามารีวิวเป็นเพราะอะไร เพราะว่า เรา
ไม่รู้จะทำอะไร
ไม่ใช่เดี๋ยว <laughs> ใจเย็น
<laughs>
รองเท้าตัวเนี้ยมัน ขึ้นชื่อเอ้ยมันคอนเซปต์ของมันคือว่ามันเป็นรองเท้าที่ไม่ต้อง
อ่า
break in ถูกไหม
ใช่
ดังนั้นเราก็ลองใส่เนี่ย 2-3 ครั้งปุ๊บรีบมาบอกก่อนว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับ
อืม
เพราะว่าเราอยากรู้ว่ามันแบบไม่ต้อง break in จริงหรือเปล่า
อืม
นะครับอ่ะคราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันเราเริ่มที่ตรงไหนก่อนดี
ครับ เอา
traction ไหม
traction ดีกว่า
อ่ะ
เนาะเพราะจุดนี้เหมือนเป็นจุดที่คนให้ความสนใจมากสุดละ
มาพูดกันถึงเรื่องพื้น ใช่KD12 นะครับ ลายพื้นเนี่ยมันก็จะเป็นลายเหมือนแบบ เหมือนพัฒนามาจาก 11 เนาะ
อืม
ก็คือเป็นลายแบบ multi directional นะครับ ครอบคลุมไปทั่วเลย
11เนี่ยจำหน้าตาพื้นมันไม่ได้ละต้องเอามาเทียบหน่อย
แล้วก็
นะ
เจ้า KD12 นะครับ มีความ เราเล่นกันในยิมอะเนาะพื้นมันก็จะค่อนข้างสะอาดหน่อย
อ่า ใช่
มันก็มีความหนึบที่แบบดีเลยอะ
โดยปกติอยู่แล้วนะฮะพื้นยิมที่มันเขาเช็ดถูอยู่ประจำ
ใช้ได้ ใช่ ก็ความนิ่มผมถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้แบบ
เป็นไงมั่งสำหรับแม็ก
มันไม่ได้โดดเด่นออกมาเหมือนอย่างพวก Harden Volume 3 หรือว่าแบบWhy
อืม
Not Zero 2 ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในระดับที่แย่
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดเทียบกันเนี่ย ผมรู้สึกว่าพื้นของ KD อ่ะมีความหนึบที่แบบคงเส้นคงวามาตลอด
อืม
นะครับ ตั้งแต่แบบ KD 7 แล้วก็ 8 ผมไม่ได้ใส่ 9 10 11 นะครับ แล้วก็มาถึงตัว 12 เนี่ย ความหนึบอยู่คงเส้นคงวา คือไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ไม่แย่นะครับ
ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบเลยเพราะว่า ผมใส่แล้วเนี่ยมันหนึบแล้วก็มันออกตัวมันอะไรได้อย่างรวดเร็วอะ
อ่าฮะ
ในความรู้สึกพี่นะเออพี่ก็จะวิ่งค่อนข้างแบบเยอะ
อ่า อืม
เออ
เวลาเบรกเวลาอะไร
โอ้ยอันนี้ต้องบอกเลยใส่มาสองครั้งนะครับ คือใส่แล้วสนุกมาก
จังหวะหยุดไม่มีปัญหา
นะครับ ใช้ไม่มีปัญหาเลยนะฮะหยุดสนิท
โอเค ครับ
ครับ
ก็ตัว traction นะครับ ตัวส่วนผสมของยางเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะอมฝุ่นหน่อย
อืม
นะครับ แต่ว่ามันก็มีความแข็งแรงอยู่นะ เท่าที่เราดูเนี่ย มันยังไม่มีรอยลอก ไม่มีแบบรอยขรุขระบนตัวพื้น
อาๆๆ ครับ
นะครับ ยางค่อนข้าง
อันนี้พื้นก็จะสกปรกนิดๆก็เป็นดำๆหน่อยใช่
ใช่เพราะมันอมฝุ่น ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปเล่นที่สนามปูนนะครับ ผมคิดว่าอาจจะต้องแบบลูดพื้นบ่อยๆนะฮะ
อา
หรือว่าเทน้ำแล้วก็เหยียบๆเอา
หมายถึงว่าสีขาตัวเอง
สีขาเหมือนเดิมนะครับ
<chuckles>
เพราะว่ามันค่อนข้างอมฝุ่นนะครับ
เป็นภูมิปัญญาของนักบาสบ้านเรานะครับ
ก็อันนั้นก็จะเป็นส่วนของ traction นะครับ ถัดมาเรามาส่วนของ cushion เป็นส่วนที่คนแบบให้ความสนใจเยอะมากเรื่องระบบรองรับแรงกระแทก
อืม ใช่ๆ
เจ้าตัวนี้นะครับ ระบบของมันก็คือเป็นZoom Stobber Board นะครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นซูมแบบเย็บติดใต้ฝ่าเท้าเลยไม่มี
ต้องนะครับ
Stobber Board มาแล้ว ใครยังไม่รู้ก็ไปดูที่คลิปก่อน
ใช่
นะครับ
ก็มีผ่านแค่แผ่นรองรองเท้าเฉยๆพื้นชั้นในแล้วก็เจอซูมเลย
แล้วก็ ครับ
ครับ
แล้วก็ ถัดลงมาก็เป็นโฟมไฟลอนนะฮะช่วงตรง
ครับ
midsole ตรงนี้นะครับสีขาวๆนี่
อืม
แล้วก็ใต้พื้นตรงส้นก็ยังมีเป็น double stack Zoom วางอยู่ติดกับพื้นอีกชั้นหนึ่งนะฮะ double stack ก็คือการเอาซูม2ก้อนมาแปะทับกัน
อืม
แล้วก็เอามาไว้อยู่ที่ใต้พื้นเพื่อรองรับแรงกระแทกอีกชั้นหนึ่งตรงส้นเท้า
ครับ
นะครับ เรียกได้ว่าแบบระบบเยอะมากนะฮะ
อืม
จนผมนึกว่าเป็นเลบรอนไปแล้ว <laughs> ระบบรองรับแรงกระแทกขนาดนี้ ผมใส่เล่นแล้วบอกเลยว่า แม่งสุด
สุดคือ
<laughs> สุดแบบ ชอบสนุกในการใส่เล่นมากคือใส่เล่นแล้วไม่มีปัญหาเรื่องปวดหัวเข่าด้วย
อืมๆ อืม
นะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกถึงความที่ว่ามันนุ่มจนยวบเหมือนอย่าง KD11 ที่เคยลอง
อืมเพราะอันนั้นมันเป็นอะไรนะ React
นะฮะ KD11 เป็น React
อา
นะฮะ แล้วก็แปะ Full Length Zoom อยู่ข้างบน
อืมครับ
แต่ว่าตัวนั้นนะมันให้ความรู้สึกยวบ ให้ความรู้สึกจม
อืม
นะครับ แต่ว่าพอมาเป็นตัวนี้ คือมันไม่ยวบ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีดขนาด อย่าง Why Not
อืม
หรือว่า Jordan 33 นะครับ
ครับ
ตัวนี้มันให้ความรู้สึกอยู่ balance ระหว่างความนุ่มกับการตอบสนองใต้ฝ่าเท้า
อืม
สาเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมน้ำหนักตัวเยอะ พอผมกดลงไปอะซูมมันก็เลยแบบเหมือนดีดขึ้นมาไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าผมกดลึก
อืมๆ ใช่
แล้วก็ตัวเนี้ย
เหมือนกับว่ามันอาจจะต้องมีซูมอีกตัวหนึ่งเพื่อให้มันดีดขึ้นเปล่าวะ ลอง <chuckles>
เพราะว่าผมอ้วนไง แล้วก็ตัวเนี้ยที่ผมคิดว่า Nike เนี่ย ต้องบอกเลยว่า Nike แบบเป็นบริษัทที่แบบฉลาดอ่ะ
อืม
คือเขาไม่พัฒนาเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับระบบรองรับแรงกระแทกเท่าไหร่
อืม
แต่แม่งเอาของเก่ามาทำให้มันดีขึ้นด้วย
อ่าใช่
อย่างเช่นตัวเนี้ยไอ้ midsole ที่มันเป็น Phylon เนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่ามันถูก cage อยู่ใช่ไหม
ใช่
เหมือน Adidas
เนี่ยแข็งแข็งเนี่ย
อันเนี้ยมันก็จะ cage ไปรอบเลยยกเว้นตรงส่วนด้านนอกนะฮะไอ้ส่วนด้านในเท้าที่มันเปิดเอาไว้
อืม ครับ
เนื่องจากว่าเวลาที่เราลงน้ำหนักอ่ะไอ้พวกระบบ midsole พวกเนี้ยมันก็จะถูกบีบลงมาอย่างนี้มันก็จะต้องปิ้นออกข้างใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าในกรณีที่มันถูก cage อยู่ตรงเนี้ย
อืม
มันปลิ้นออกไม่ได้
อืม
มันจะทำงานไม่ได้ไม่เต็มที่แต่ Nike แก้ปัญหาตรงนั้นโดยการที่เจาะรู ข้างใน midsole หลายๆรู
อืมนี่เห็นป่ะเห็นกันป่ะ
เพื่อให้ตัว midsole ของมันเนี่ยทำงานโดยการที่แบบออกด้านข้างได้ตรงรูนั่นแหละ
อืม อืม
นะครับดังนั้นมันก็เลยมีแรงในการ compress ลงมาได้มากพอสมควร
อืม
ผมถึงได้บอกว่าเนี่ยฉลาด นะฮะ ดังนั้นระบบรองรับแรงกระแทกของมันอ่ะคือ ตัวนี้แบบ เทียบเลบรอนได้ สุดๆนะฮะใส่เล่นสนุกมากสำหรับผมนะ
ใช่ๆผมก็ชอบนะเพราะว่ามันรู้สึกถึงความ ยังไงคือเท้าเรามันได้สัมผัสซูมได้
ทันทีที่ใส่เลย
ใช่ๆทันทีที่เราลงใช่ถูกต้อง
เหยียบปุ๊บรู้เลยว่ามีซูมใต้เท้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วสำหรับพี่รักเนี่ยพี่รู้สึกถึงแรงดีดมันไหม
พี่รู้สึกอยู่นะเพราะว่า
เพราะพี่ไม่อ้วน
พอพี่ไม่อ้วน <chuckles> แล้วพี่เป็นคนที่ออกตัว เร็วนะครับการดีดของมันก็
เอ้ยพี่ชอบออกตัวดีกว่า
<chuckles>
ล้อฟรีเลย
ออกตัวล้อฟรี ก็การดีดของมันก็จะตอบสนองเราได้ค่อนข้างดีนะครับอืม
ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าใครที่น้ำหนักแบบไม่ได้มากอะไรเงี้ยตัวนี้ยังให้ความรู้สึกในการแบบดีดกลับ
อืม ใช่ๆใช่ครับ
ดีนะครับแล้วก็นุ่มไหม
นุ่มนะ
ส้นเท้ารู้สึกถึงไอ้ซูมใต้เท้าปะ
ใช่รู้สึกเลย คือ รู้สึกมากๆเอ๊ยแต่ไอ้ซูมใต้เท้าเนี่ยไม่อาจจะไม่รู้สึกแต่ไอ้ตัวที่อยู่ตรงส้นเราจริงๆตรงนั้นรู้สึก
ไม่ค่อยรู้สึก ตรงส้น
แบบชัดเจนมากเลย
โอเค
เหมือนกับว่าไอ้แค่แผ่นด้านในอะแผ่นรองเท้าด้านในเนี่ยมันบาง
อ่า อ่า
มันไม่ได้หนาอะไรทำให้พอเราเหยียบปุ๊บเรารู้สึกเลยว่าเราเหยียบไปที่ซูม
อ๋อโอเค
อืมมันจะนิ่มๆตรงนั้นด้วย
ก็คือถ้าเกิดว่าแบบเป็นคนที่น้ำหนักประมาณพี่รักเนี่ยพี่รักประมาณเท่าไหร่
ครับ 70ครับตอนนี้
70ใช่ไหม คุณก็จะได้ feel ในการตอบสนองของซูมเต็มที่แต่คุณอาจจะไม่รู้สึกถึงการจมลงไปในพวก
อืม
midsole อย่างที่ผมรู้สึก
ใช่ๆ
อย่างผมเนี่ยผมจะรู้สึกจนกระทั่งมาถึงตรงช่วงนี้เลย
อืม
นะแต่ว่าผมจะไม่รู้สึกถึงซูมใต้เท้ายังไม่รู้สึกตอนนี้
อือฮึ
นะครับอ่ะนั่นก็เป็นในส่วนของ cushion
ครับ
ดีนะครับ แล้วก็ถัดมาเรื่องของ material
ใช่
นะฮะไอ้ล็อกดาวน์พูดผิด
อา ล็อกดาวน์ดีกว่า
สำหรับผมนะครับไอ้ตัวเรื่องล็อกดาวน์ของอันเนี้ยที่ผมสนใจมากๆก็คือไอ้ Quad Axle Flywire เนี่ยระบบการล็อกดาวน์ที่ทำใหม่อะครับ
อือฮึ
ใครยังไม่รู้ก็กลับไปดูคลิปเก่านะครับเดี๋ยวใส่การ์ดเอาไว้ให้ข้างบนกดเลย
อืมครับ
นะครับแล้วก็ เจ้าตัวนี้จากที่ผมได้ลองมานะ ผมด้วยความที่ผมน้ำหนักเยอะอ่ะผมก็จะรู้สึกว่าแบบมันเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่เวลาที่แบบเราเบรก ก็ตัวนี้เอาอยู่พอสมควรในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไอตัว quad axle ตรงเนี้ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันแบบ มันล็อกดีแค่ไหน แต่ว่าตรงส้นเท้าเนี่ย
อืม
คือเอาอยู่เลยดีเลยนะครับ ถึงมันจะเป็นแบบคล้ายๆ mid cut ขึ้นมาใช่ไหม
อืม
ส้นเท้าเราอะจะอยู่แค่ตรงเนี้ยมันไม่ได้แบบไอ้ตรงส่วนหางเนี่ยมันเป็นปริ้นออกคล้ายๆกับ PG ใช่ไหม
ใช่ ใช่ คือมันไม่ได้รัดตรงนี้เลย
ใช่ แต่ประเด็นก็คือ รู้สึก secure รู้สึกแบบปลอดภัยมากเวลาที่แบบใส่และรัดเชือกเข้าไป
ครับ
นะครับ สาเหตุหลักมาจากไอ้ตรง heel counter ที่มัน built in อยู่ข้างใน
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ 2 ก็คือไอ้ที่เขาแบบ pad ที่เขาบุเข้ามาข้างในตรงช่วงแบบเอ็นร้อยหวายของเรากับตรงช่วงข้อเท้าอ่ะ มันให้ความรู้สึกที่แบบดีอ่ะ มันแน่นหนา มัน firm นะครับ แล้วก็ระบบการร้อยเชือกอันนี้ก็เป็นระบบแบบธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ว่า
ไม่ใช่ไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ลิ้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ไอ้นี่หมดนะเขาจะมีครึ่งเดียวที่ติดกับรองเท้า
เหรอ
ใช่คือเราไม่สามารถจะดึงลิ้นออกมาได้
อ๋อโอเค ถูก
ถึงเหมือนรองเท้าสมัยก่อนอะ
อ่า
เราดึงออกมาได้ครึ่งเดียวอย่างเงี้ยแค่เนี้ยมันจะอยู่แค่นี้
อืม อ่า
ตรงนี้เขาจะเย็บติดไปเลย
โอเคก็ระบบร้อยเชือกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบเหมือนเขาวางจุดมาแล้วอะว่าต้องร้อยตรงไหนบ้างมันถึงจะล็อกได้ทั้งเท้า
อืม ครับ ครับ
นะครับก็ ระบบล็อกดาวน์ดีพอสมควรแหละก็คือกลางๆอะใช้งานได้
อืม
นะฮะแล้วก็ที่หลายๆคนแบบอาจจะประสบปัญหากับ KD11 ก็คือไอการที่แบบสไลด์ปุ๊บเหมือนจะกลิ้งออกหลุดจาก footbed เนี่ยตัวนี้ไม่เจอ
อืม ก็คือมันเทว่างั้นเถอะ
ตัวนี้มันไม่เทนะครับเพราะว่ามันมีไอ้ตรงเนี้ยมาช่วยตรงช่วงนิ้วก้อยเราเวลาที่แบบสไลด์เท้าออกไปปุ๊บเท้านิ้วก้อยเราอะรู้สึกเลยว่าโดนไอ้เนี้ยกันอยู่
อืม
นะครับแล้วก็รวมถึงตรงช่วงส้นเท้าที่ผมบอกมันมีเหมือนแบบไอ้ตัวพลาสติกอันเนี้ยยื่นขึ้นมาคอยช่วยล็อก
ครับ ก็คือเป็นเคสกันไว้อีกทีหนึ่ง
ใช่ถูกต้องก็ออกแบบมาดีครับใช้ได้เลย ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำถามที่คนไทยนิยมถามกันนะครับ
ยอดฮิต
เรื่องแรกไซส์เป็นยังไง
ครับ
นะครับ
ไซส์เป็น US นะ
เยี่ยมเลยไซส์เป็นเซนก็ได้ <laughs> อ่ะโดยส่วนตัวนะครับตัวนี้ผมก็ใส่เพิ่มขึ้นมาครึ่งเบอร์เหมือนเดิม
ครับ คือเดี๋ยวนี้เราจะใส่รองเท้าเผื่อกันทุกตลอดทุกคู่เลยเนาะ
คือด้วยความที่ว่า มันจะมีคนอยู่2ประเภทประเภทหนึ่งเนี่ยชอบให้ปลายนิ้วโป้งชนกับขอบรองเท้าแล้วก็แน่นมากๆกับอีกประเภทหนึ่งคือชอบให้มันมีปลายนิ้วเหลือ
เออ อืมครับ มีพื้นที่
ครับแล้วผมสองคนน่ะเป็นประเภทหลัง
ก็ ใช่
ก็คือชอบให้มันเหลือปลายนิ้วเพราะว่า
ใช่ครับ
เวลาที่เราใส่เล่นน่ะเราจะรู้เลยว่าพอเลือดมันสูบฉีดเท้าเราแม่งบวม
อืม
เราไปใส่แบบแน่นๆ
เอ้ยใช่เหรอเท้าคุณบวมแล้วคุณ
ไอ้คุณแม่งหยาบคายวะ
<laughs>
ก็คืออย่างนั้นแหละเท้าเรามันจะบวมหลังจากที่เราออกกำลังกายนะครับผมก็เลยแบบไม่ชอบที่มันใส่แน่นมากๆมันต้องมาแบบร้อยเชือกอีกรอบหนึ่งแล้วมันวุ่นวาย
ครับ อ่า อืม ใช่
นะครับก็เจ้าตัวนี้ผมใส่เผื่อมาครึ่งเบอร์นะครับ
ก็ เป็น11เหมือนเดิม
ใช่ ทุกอย่างพอดีนะฮะด้านผมเป็นคนเท้าบานเนี่ยด้านข้างนิ้วโป้งนิ้วก้อยก็อยู่พอดีแบบสบายอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบอึดอัดไม่รู้สึกอะไร
อืม อืม
นะครับถ้าเทียบกับตัวก่อนอย่างเช่นตัว11กับตัวนี้นะเบอร์11เท่ากัน ตัวนี้ใส่สบายกว่า
ถูกต้องผมก็จะพูดเหมือนกันว่าตัวนี้ใส่สบายกว่า11เยอะเลย
นะครับ ถ้าดังนั้นเนี่ยสำหรับผมถ้าให้ผมแนะนำนะพวกคนที่เท้าแบบปกติเนี่ย
ครับ
ก็ใส่ตรงเบอร์ไปเลยแต่ว่าตัวนี้มั่นใจแน่นอนว่าคุณลดเบอร์ไม่ได้ไม่ควรลดไซส์เด็ดขาด
ใช่ ไม่ควรนะใช่
นะครับเพราะว่าปลายเท้ามันแหลมเปรี้ยวอย่างนี้
ตอนแรกเรากลัวว่ามันจะบีบนะ เพราะว่าตอนที่เรามา unboxing กันน่ะ เรามองจากรูปรองเท้ามันหัวมันเรียวมากเลยอะเรียวกว่ารุ่นก่อนๆแต่พอไปใส่จริงๆแล้วไม่บีบเว้ย
ใช่
ด้านข้างไม่บีบ
สบายมากเลย
สบายสบาย
ตัวนี้คือไซส์ใส่สบายดี่มาก
แต ว่าอย่าลืมว่าเราใส่กันเผื่อมาแล้วครึ่งเบอร์นะครับ
ก็ลองดูนะฮะใช้วิจารณญาณของตัวเองดูว่า
ใช่ส่วนตัวแล้วผมจะตัดปัญหาเรื่องไอ้การบีบข้างด้วย นะครับ
ก็เผื่อแม่งไปเลย
ใช่เผื่อไปเลย
ครับ
แล้วโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ซีเรียสกับไอ้พื้นที่ที่มันเหลือคือผมก็เล่นของผมปกติยังวิ่งได้ปกตินะฮะอยู่ที่ความฟิต
ใช่ นี่
นี่
อ่ะมาเรื่องพื้นนะครับถามว่าพื้นลุยปูนได้ไหม
ครับ อืม
ไม่ได้
<laughs>
<laughs> รองเท้าทุกประเภทนะครับ ถ้าคุณแบบต่อให้มันอึดแค่ไหนคุณเอาไปใส่ลุยปูนยังไงแม่งก็พังง่ายปูนบ้านเรามันคือปูนหยาบ
ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใส่เล่นปูนขัดอ่ะก็ได้อยู่ตัวนี้นะฮะปูนขัดกับปาเก้ลักษณะพื้นผิวมันจะคล้ายๆกันนะฮะดังนั้นน่ะมันจะไม่ค่อยมีปัญหามันจะมีปัญหาก็คือเรื่องฝุ่น
แต่ก็ อืมถูกต้อง
นะครับที่คุณต้องทำความสะอาด
ถูกต้องเลย
ค่อนข้างบ่อย
จะบอกอยู่ว่าถ้าปูนขัดเนี่ยอาจจะเกิด ปัญหาเรื่องฝุ่นนะครับก็อาจจะ ความหนึบมันก็จะหายไปพอสมควร
ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ติดตามเราบน YouTube นะครับก็ไปติดตาม
อืม
Subscribe ซะแล้วก็กดกระดิ่งถ้าเกิดว่า
กิ้งกิ้ง
ชอบพวกเรานะครับแล้วก็อยากรู้ว่าแบบเฮ้ยเรามีอัปโหลดวิดีโอใหม่เมื่อไหร่เงี้ยคุณกดกระดิ่งไว้เราก็จะไปแจ้งเตือน
ครับ ครับ
คุณว่าเอ้ยเรามีอัปโหลดวิดีโอใหม่แล้วนะ
อ่า
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีคอนเทนต์พิเศษที่จะลงเฉพาะ YouTube เท่านั้นด้วย
นานใครที่ไม่ไปกดตามก็พลาดตรงนี้ใช่
นะครับ ก็รีบๆไปกดนะ
ก็บอกไว้ก่อนว่ารีบไปกด subscribe กันนะ
ใช่
อ่า
รวมถึงในIG แล้วก็ Facebook ของเราด้วยนะครับใครอยากพูดคุยกับพวกเราก็ไปไลค์ที่
ครับ
Facebook Fanpage นะฮะ BasketBros OG
หรือว่าโทรมาหาแม็กก็ได้ป่ะ
เฮ้ยไม่ได้ BasketBros OG
ครับ
นะครับ ไปกดไลค์ไว้แล้วก็สามารถแชทคุยกันได้ว่าแบบมีอะไรสงสัยก็ถามมา
ครับ อืม
แล้วก็ในส่วนของ IG คุณก็จะได้เห็นภาพแบบของใหม่ๆจากพวกเราเร็วกว่าที่อื่นนะครับ
อืม ใช่
อ่ะก็ประมาณนั้นวันนี้พวกเราก็ไปแล้วนะครับ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับผม
วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ